สวัสดีค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่ค่ะ มื้อนี้ก็มาอยู่สวนพี่น้อง พามาเบิ่งงัวน้อยพี่น้องเอ้ย งัวแดงน้อยลักเข้าสวน อันนี้เป็นภาพเก่าๆนะคะ ร่างกายก็ยังแข็งแรงอยู่พี่น้องงัว เลี้ยงงัวมากะ 4-5 ปีแล้วพี่น้อง ลักเข้าสวนมาลักมากินหญ้าอ่อนพี่น้องเอ้ย มีลูกน้องติดตามไปด้วยนะคะ ร่างกายก็ยังแข็งแรงอยู่พี่น้อง แต่มามื้อนี้พี่น้อง นึกว่าเป็นโรคท้องอืดพี่น้องเอ้ย กระทันหันขนาดพี่น้อง ช่วงสายๆ ช่วงเช้าก็บ่มีอาการหยังพี่น้อง แต่อีตนพี่น้องเอ้ย ตอนแรกก็บ่ได้เฉลียวใจเนาะ นึกว่าเขาเป็นแค่โรคท้องอืดนะ ก็หาสมุนไพรมาให้กินพี่น้อง ซื้อยามาให้กิน เบิ่งหน้าตาเขาก็เจ็บปวดเนาะพี่น้อง ก็บ่เคยเจอพี่น้องเหตุการณ์แบบนี้ สิเบิดเลี้ยวแรงพี่น้องแล้วก็นอนแล้วก็ เบ่งลมพี่น้องคล้ายๆเบ่งขี้หั้นนะพี่น้อง ก็นึกว่าเพิ่นแน่นท้องเนาะ เบิ่งอาการคล้ายๆเจ็บท้องบิดแบบนี้นะพี่น้อง ที่แท้ก็คือ เขาใกล้สิเบิดลม หายใจอะไรพี่น้องเอ้ย แล้วก็เจ็บปวดมากเพราะว่าโดนแมงป่องพี่น้อง เหตุ ที่บ่ฮู้จักพี่น้องเอ้ย เวลาก็บ่ถึง2 ชั่วโมงเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่เจ็บปวดขนาดเลยพี่น้อง ถ้าฮู้ว่าแมงป่อง กัด แมงป่องต่อยก็คือ ผักอีตู่เนาะพี่น้องมายีๆเฮาบ่ฮู้จักว่ามันต่อยตอนใดเฮาก็ เสร็จไปทั่วกระตูเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ผัดบ่จักพี่น้องเอ้ยจะเฮ็ดแนวใด เร็วกระทันหันเลย แต่บ่แม่นโรคอัน ลัมปีสกินน่ะบ่แม่นพี่น้องเอ้ย บ่มีตุ่มมีหยัง วัวก็แข็งแรงดีนะคะ ใช้เวลาบ่ถึง2 ชั่วโมงพี่น้อง แล้วเขาก็จากไปด้วยความเจ็บปวดทรมานเลยพี่น้อง เอาบ่ทันพี่น้อง อันนี้ก็บอกประสบการณ์ให้ผู้ที่เลี้ยงงัวใหม่ ที่ยังบ่เคยเจอเลยพี่น้อง ถ้าอาการหนักรุนแรงแบบกระทันหันก็คือคิดถึงว่าแมงงอดแมงเงาเฮานี่แหละหรือว่าแมงป่อง มันกัดมันต่อยเอาพี่น้องเอ้ย อันตราย ถ้ารักษาบ่ทันก็ตายอย่างเดียวพี่น้อง แมงป่องนี่ จนบ่อยากกินข้าวเที่ยงพี่น้องมื้อนี้ อีตนงัว บ่เคยเจอก็ได้เจอเนาะพี่น้อง โอ้ย แต่อีตนงัวน้อย ยังบ่เคยเจอพี่น้องเอ้ย ยังบ่มีประสบการณ์เลย ปศุสัตว์ก็อยู่ไกลพี่น้อง ด่วนเลยหั้นนะ แบบกระทันหัน เอาบ่ทันพี่น้อง น่าสงสารมากๆเลยนะคะ วัวแดงน้อย @Yaisom หาก็ได้7 เดือนพี่น้อง อายุก็ กำลังน่ารักเชียว ให้ระวังเอาเด้อพี่น้อง ประสบการณ์มีแล้วหั่นเนี่ย ก็บ่เคยเจอก็เลยบ่ได้เฉลียวใจเนาะพี่น้อง วัวแดงน้อย ไปอย่างด่วนเลยพี่น้องเอ๋ย ในเช้าวันนี้เองนะคะ ช่วงใกล้เที่ยงนี่แหละพี่น้อง ช่วงเช้าก็ยังเล่นอยู่ ยังแข็งแรงวิ่งเล่นอยู่นะคะ เพิ่นนอนเนาะ อาจสิโดนในคอกอะไรพี่น้อง ย้ายไปย้ายมาเนาะ แม่ก็ยืนมองพี่น้องน้ำตาไหลทั้งสองข้างเลยพี่น้อง น่าสงสารมากๆนะคะ